สัจธรรมว่างมีครั้งที่ สองร้อยห้าสิบ เรื่องต้องบำเพ็ญจนไร้ใจก็คือมีไม่มีว่างไม่ว่าง ท่านคงโหย่วฮันเหรินเมตตา เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดีองค์เดิมแห่งยานตนของทุกท่านด้วยความเคารพนบน้อมจริงใจ ขอสำนึกคุณไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา ขอยอมรับความผิดบาปไร้ขอบเขตต่อองค์เดิมของพวกเรา และขอสำนึกบาปต่อองค์เดิมของพวกเรา พวกเราต้องพูดธรรมะเกี่ยวกับการเกิดตายจึงมีประโยชน์ ข้างในความว่าง ฉันจะจัดการปัญหาการเกิดตายของฉันได้อย่างไร เพราะข้างในความว่างของพวกเราจะเกิดรูปบางอย่างออกมา ดังนั้นต้องขจัดการเกิดตายเรื่องใหญ่ ไม่ใช่แค่กราบไหว้ ไม่ใช่กราบพระพุทธะ วอนขอพระพุทธะ พระพุทธะเป็นชื่อและรูปลักษณ์ เบื้องหลังคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง พระพุทธะแค่ให้จิตญาณของพวกเราจำและใช้เท่านั้น พวกเราแสวงธรรมก็คือมีไม่มีว่างไม่ว่าง จิตญาณคือว่างไม่ว่างมีไม่มี สัจธรรมส่วนรวมคือว่างไม่ว่างมีไม่มี ล้วนเหมือนกัน ทำไมต้องทำจนมีเรื่องยุ่งยากมากมาย ล้วนเกิดจากใจ พูดอะไรมากมาย ไม่เกี่ยวกับการเกิดตาย ฉันก็ไม่อยากฟัง จุกจิกจู้จี้ ไม่สามารถแก้ปัญหาในใจของฉัน ใจฉันมีเรื่องติดขัดอยู่ จะจัดการอย่างไร ช่วยสอนฉันหน่อย ไม่มีใจจะมีปัญหาได้อย่างไร พวกเราต้องอยู่เหนือสรรพสิ่ง ข้ามพ้นทุกอย่างได้ ธรรมะที่ข้าพเจ้าพูดไม่มีในหนังสือ ข้าพเจ้ารับประกัน เธอไม่ถูกเผาไม่ถูกฝัง ขอเพียงอัตตาไม่จับสิ่งที่รู้ และต้องสร้างบุญกุศล ต้องเจริญปณิธาน ต้องยอมรับผิด สำนึกบาป ต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลงภายในไปเรื่อยๆ จากที่เธอจับยึดมากมาย ผันจนจับยึดน้อยลง ผันจนไม่จับไม่ยึด ผันจนไม่จับไม่ถดถอย ไม่จับสิ่งที่รู้ไม่ถดถอยแล้ว อะไรก็ไม่ติดขัด มันติดไม่อยู่ ไม่ว่าเสียงอะไร รูปลักษณ์อะไร ก็ทำอะไรอัตตาไม่ได้ เพราะอัตตารู้ว่า เสียงและรูปลักษณ์ คือวัตถุ มันมีไม่มี อนันตชาติมาพวกเราล้วนมีการจำ จำไม่หยุด แล้วข้างในความจำของพวกเราล้วนมีไม่มี ไม่มีหนึ่งความมี ถ้ามีหนึ่งความมี เธอก็ตาย ไม่สามารถขจัดปัญหาการเกิดตาย ไม่สามารถขจัดปัญหาในใจ มีผู้ร่วมบำเพ็ญธรรมหลายท่านที่ฝึกไม่ยึดสิ่งที่รู้ เจอความทุกข์รีบผันไม่ยึดสิ่งที่รู้ บ่อยเข้า บ่อยเข้า จิตใจก็ไม่มีทุกข์แล้ว คนที่ฝึกจนทุกข์น้อยลงบอกว่า เขาสวดท่องพระนามอมิตพุทธหลายสิบปี สวดท่องพระสูตรคัมภีร์หลายสิบปี ล้วนไม่ได้ผล เพราะมันจากภายนอกเข้ามา บัดนี้พวกเราท่องภาวะดั้งเดิม ท่องฉันไม่ยึดสิ่งที่รู้ เป็นเรื่องของตัวเอง ต้องการผันทิ้งเรื่องของตัวเอง ความทุกข์ความกัดกลุ่ม ความกังวลก็ไม่มีแล้ว ถ้ายังมีความทุกข์ กลุ้มกังวล เธอจะสำเร็จเป็นพุทธะได้อย่างไร น่าขำ เธอยังยึดติดมากมาย ยึดชื่อ ยึดรูปลักษณ์ ยึดเงินทอง ยึดความรัก ยึดอำนาจ ต้องการควบคุมคนอื่น ตัวเธอเองก็มีปัญหามากมายแล้ว จิตของพวกเรา เดิมทีก็เป็นสุข อิสระเสรี เป็นไปตามธรรมชาติ สุขุมเยือกเย็น ไม่มีหนึ่งสภาวะ สามารถกีดขวางมันได้ จิตรู้และเข้าใจความจำทั้งปวง เพราะพวกเราจำไม่หยุด ในความจำแน่นอนต้องมีเสียงและรูปลักษณ์ ทุกความจำล้วนมีเสียงและรูปลักษณ์ เธอมีเสียงและรูปลักษณ์ที่ดีและไม่ดี เธอยึดเสียงและรูปลักษณ์ เสียงและรูปลักษณ์คือวัตถุ เป็นวิถีแยบยลของจิตญาณ มันคือมีไม่มี แต่เธอมี ยังติดขัดอยู่ในใจ ดังนั้นเธอยังมีอัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ ยังติดค้างอยู่ข้างใน ไม่หลุดพ้น ปัจจุบันเป็นยุคสมัยใหม่ ไม่เหมือนเดิมแล้ว ความคิดพวกเราต้องล้ำหน้า ไม่ใช่ยังเหมือนสมัยก่อน เอาวิถีมาผูกมัดคนอื่นไว้ ทำเช่นนี้ไม่ได้ ปัจจุบันนี้มีการแก้ไขแล้ว เป็นอมตะหลักสัจธรรมสากล ว่างไม่ว่าง มีไม่มี หนึ่งแก่นแท้ มีไม่มี ว่างไม่ว่าง หนึ่งลักษณ์รวม เป็นเอกภาพ เวลารับวิถีธรรม พวกเราต้องอธิบายให้ชัดเจน บอกให้เขาเข้าใจ ทุกคนก็มี ทุกประเทศก็มี จึงยิ่งใหญ่ ดังนั้นพวกเราต้องรู้แจ้ง ทะลุทะลวง เข้าถึงแก่นแท้ อะไรเรียกว่าใจ ใจมาจากข้างในความว่าง อัตตายึดสิ่งที่รู้ สิ่งที่รู้คือวัตถุ ยึดวัตถุ ใจก็ปรากฏทันที วัตถุนั้นคือมีไม่มี ยึดไม่ได้ พวกเรารู้มัน ใช้มัน จำมัน แต่ไม่ยึด ทันทีที่ยึดก็เป็นใจทันที มีใจมากมายนับไม่ถ้วน แล้วจะบำเพ็ญธรรมอย่างไร ยึดไม่ได้เลย แค่เธอยึดอัตตารับรู้ ใจก็มาถึง กฎแห่งกรรมมาถึง ปัจจัยเกิดที่หมายก็มาถึง ใจสามลักษณะสี่ก็มาถึง ลงศพมา กระดูกขี้เถ้าก็มา เพราะยึดอัตตารับรู้ สิ่งเหล่านี้ก็มาถึงทันที ไม่มีใครบงการ ไม่มีใครกำหนด ถ้าบอกว่ามีคนกำหนด เธอก็หลอกคนอีกแล้ว มันเกิดจากใจ เธอถามเขาดูสิ ใจมาได้อย่างไร เขาตอบไม่ได้ อ่านจากหนังสือ แล้วหนังสือมาจากไหน ก็มาจากใจ ที่มาจากใจล้วนคือวัตถุ เธอเชื่อวัตถุ เธอก็เป็นวัตถุตลอดไป ก็คือเธอต้องมีโลงศพ เผา เรียกว่าวัตถุ พุทธระเบียบตั้งขึ้นชั่วคราว จุดประสงค์คือเรียกมนุษย์ อย่าทุกข์ อย่ากังวล อย่ากลัดกลุ้ม อย่าพัวพันกัน อย่าแย่งชิงกัน ในใจไม่ทุกข์ ไม่กลัดกลุ้ม ไม่โมโห ไม่โลภโกรธหลง ไม่แค้น ไม่เกลียด ไม่กล่าวโทษ ให้มันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ก็แค่นี้เอง แล้วทำไมเธอมีปัญหามากมาย ทำไมยุ่งยากจัง ความคิดวุ่นวายจัง เธอตกสู่โลกียธรรม แล้วเธอจะพ้นเกิดตายได้อย่างไร คนทั้งโลกที่มาเกิด ล้วนยึดติดมา เกี่ยวมาทั้งนั้น ตัวเองทำเอง ไม่มีใครทำเธอ เพราะฉะนั้น อัตตาอย่าไปเกี่ยว อย่าไปยึดสิ่งที่รู้ ให้คืนสู่ภาวะดั้งเดิม สู่ธรรมชาติดั้งเดิม เธอได้ยินอะไร เห็นอะไร ทำให้สมบูรณ์ก็พอแล้ว อย่าไปยึดติด เธอเป็นนักธรรมอาวุโส ไม่สามารถสอนเรื่องการเกิดตาย แล้วเธอสอนอะไร เธอต้องสอนฉันไม่ต้องเกิดตาย ถ้าเธอสอนเรื่องอื่นไม่เกี่ยวการเกิดตาย พูดมากวุ่นวาย ถ้าอย่างนี้ฉันเป็นคนดีก็ได้แล้ว ไม่ต้องยุ่งยากมากมาย เพราะฉะนั้นเธอต้องสอนเขาไม่เกิดไม่ตาย ไม่ต้องเผาไม่ต้องฝัง เท่านี้เอง ชาตินี้ชาติสุดท้ายแล้ว ชาติสุดท้ายที่ตาย ชาติสุดท้ายที่ต้องเผาต้องฝัง ไม่มีชาติต่อไปอีกแล้ว เพราะมีไม่มีว่างไม่ว่างแล้ว ไม่มีปัญหาแล้ว เธอไม่ยึดสิ่งที่รู้ เรียกว่ามีไม่มี ยึดสิ่งที่รู้ เรียกว่ามี ไม่ยึดสิ่งที่รู้ ก็พ้นสามโลก ไม่อยู่ในอินหยางธาตุห้า ขอเรียนถามเธอ ทั้งโลกนี้สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต มีอันไหนบ้างสามารถข้ามพ้นมีไม่มีว่างไม่ว่างได้ เธอตอบสิ พูดให้ชัดเจน เธอยังจะมีอีก ยุ่งยากจริงๆ กลายเป็นถูกขังอยู่ในคุก อยู่ในกรง พวกเราแสวงหาความสุข ความอิสระ ความเป็นธรรมชาติ ไม่ติดในเสียงและรูปลักษณ์ เธอรู้ เธอจำ เธอใช้ เอาไม่ได้ ยึดไม่ได้ มันมีไม่มี มิเช่นนั้น เธอจะขจัดปัญหาเกิดตายได้อย่างไร เธอแค่บอกเขา อัตตารับรู้อยู่ตรงไหน ทำอย่างไรไม่ให้อัตตารับรู้ทุกข์กังวล ก็พอแล้ว พวกเราเรียนหนังสือ ศึกษาหาความรู้ มีสอนพวกเราทำอย่างไรไม่ต้องถูกเผาถูกฝังไหม ไม่มี การแสวงธรรมไม่ใช่อยู่ที่กระดูกผิวหนัง กระดูกผิวหนังมันไม่มีความนึกคิด ความนึกคิดอยู่ข้างในความว่าง อัตตาไม่ยึดสิ่งที่รู้ ฉันคือมีไม่มี อัตตาคือมีไม่มี มีก็ตาย อัตตารับรู้คือมีไม่มี ถ้ามีก็ขอเกี่ยว เกี่ยวเอา เกี่ยวเอา ก็ตาย พวกเราต้องมองการไกล ต้องทำงานใหญ่ ในใจพวกเรามีปมมากมาย อยู่ข้างในความว่างในอัตตารับรู้ ปมนี้คืออัตตารับรู้ ฉันมอง ก็คืออัตตารับรู้มองออกจากปมนี้ ฉันคิด ก็คืออัตตาคิดออกมาจากปมนี้ การกระทำของฉัน ก็คืออัตตาทำออกมาจากปมนี้ ความโกรธแค้นของฉัน ออกมาจากปมนี้ การเวียนไปเกิดของฉัน ออกมาจากปมนี้ ปมนี้ต้องแกะออก เอาออก ก็ต้องใช้มีไม่มีว่างไม่ว่าง จึงแกะออกได้ ถ้าแกะไม่ออกก็กลายเป็นผลกรรมสนองของเธอ ปมเป็นหมื่นเป็นพันของเธอ อยู่ในใจเป็นอนันตชาติ ต้องผันปมนี้ให้มีไม่มีว่างไม่ว่าง ผันจนไม่ติดค้าง เสียงทั้งปวง รูปลักษณ์ทั้งปวง ล้วนมีไม่มี ความจำของเธอมีไม่มี ดังนั้นแสวงธรรมอยู่ข้างในความว่าง มีไม่มีว่างไม่ว่าง ฟ้าดินก็เป็นเช่นนี้ มันก็เป็นเช่นนี้เอง เรียกว่าลักษณะที่แท้จริง ไม่เท็จ ไม่ปลอม ไม่โกหกหลอกลวง เพราะฉะนั้น ยึดสิ่งที่รู้ก็กลายเป็นใจ มีใจก็เกี่ยวไม่สิ้นสุด ดังนั้นพวกเราต้องบำเพ็ญจนไร้ใจ ก็คือมีไม่มีว่างไม่ว่าง เป็นพุทธะ คำว่าพุทธะยังเป็นชื่อ เบื้องหลังพุทธะ คือมีไม่มีว่างไม่ว่าง วันนี้ก็ขอผูกบุญสัมพันธ์แห่งธรรมกับพวกเราเพียงเท่านี้ หากพูดไม่สมบูรณ์ ขอให้องค์เดิมทุกท่านโปรดยกโทษให้อภัย สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก